เด่นบน110หน่วยสูตรที่6งวดวันที่1เมษายน67เดี๋ยวเรามาจับหวยแพรกันนะครับ เหลือสูตรที่6กับสูตรที่4แล้ว ความจริงใกล้เข้ามาแล้วนะครับ จับหวยแพรจับ3ตัวโต๊ด หรือจะไปเรียงเป็น3ตัวตรง ถ้าคุณมีหลัก ปักหลักแม่นๆไปดู ช่อง YouTube ทั่วยุทธภพมาแล้ว คงได้เลขเด็ดมาแล้ว สูตรที่6งวดที่1เด่น6กับ7ออก2 7 2มา7งวดที่2เด่น2กับ3ออก8 7 2มา2งวดที่3 9กับ0ออก6 0 5มา0งวดที่4เด่น3กับ4ออก5 3 0มา3งวดที่5เด่น4กับ5ออก4 5 3งวดที่6เด่น1กับ2ออก7 8 2มา2หลักหน่วย งวดที่7เด่น8กับ9ออก4 7 8มา8หลักหน่วย งวดที่8เด่น1กับ2ออก8 1 2 1 2มา10หน่วยเลย งวดที่9เด่น9กับ0ออก2 0 2มา0งวดที่10เด่น5กับ6ออก4 4 6มา6หลักหน่วยครับ11เด่น1กับ2ออก9 5 1มา1มาหลักหน่วย งวดที่12เด่น9กับ0ออก9 9 0มาครบ110หน่วยเลย งวดที่13เด่น0กับ1ออก0 9 7มา0หลักร้อย14เด่น7กับ8ออก7 5 7 7มาร้อยมาหน่วย งวดที่15เด่น3กับ4ออก5 4 4มา10หน่วย งวดที่16เด่น7กับ8ออก9 7 9มา7หลัก10 17เด่น3กับ4ออก0 6 3 3มาหน่วย18เด่น8 9ออก3 9 5 9มาหลัก10งวดที่19เด่น3กับ4ออก6 0 3มา3หลักหน่วย20เด่น6กับ7ออก6 2 6 6มาร้อยหน่วยเลยหาม วันที่21เด่น3กับ4 3กับ4สูตรที่6นะครับ เดี๋ยวเหลือสูตรที่6อีก1สูตร อันนี้เป็นสูตร ที่5เหลือสูตรที่4อีกสูตรนะครับ อันนี้สูตรที่6แล้ว เหลืออีก1สูตรคือสูตรที่4สูตรที่4เด่น3กับ4 นะครับ วันที่1 เมษายน 6 7เดี๋ยวมาจับ หวยแพร3ตัวโต๊ด2ตัว ใจเย็นนะครับอาจารย์ค่อยๆคัดมาลงให้ อย่าใจร้อน เหมือนติดตามหนังสือ นิตยสารรายวันหรือรายปักหรือรายเดือน ก็ต้อง ลงกันต่อเนื่องนะครับ เมื่อก่อนก็มีการ์ตูนมีหนังสือบางกอก พวกนี้เขียน นวนิยายรายปักรายสัปดาห์ รายเดือนว่ากันไปครับ ใครติดนิยายนะ ติดตามหนังสือบางกอกเนาะเมื่อก่อนนี่ และหนังสืออีกเยอะแยะครับ ที่มีนิยาย นักเขียนต่างๆลงไว้ ก็ต้องรอกันนะครับหนังสือออกราย สัปดาห์รายปัก รายเดือน ไม่มีใคร ซื้อล่วงหน้าได้เพราะผู้เขียนก็เขียน ส่งลงพิมพ์ต้นฉบับ อาทิตย์ละครั้งเดือนละครั้ง15 วันครั้งก็แล้วแต่ครับ อันนี้เป็นสูตรหวยสูตรที่6ก็ค่อยทยอยลง นะครับ จงตั้งใจรอ และจะมีโชค มีลาภมีก้อยมีข้าวเหนียว มีส้มตำ แล้วก็มีเงินฮ่าฮ่าฮ่า ใจเย็นนะครับ ช่วงนี้พวกปากแมวเงียบไปแล้วก็ ดีหน่อยครับ อาจารย์ลงเลข สั้นๆพอครับพวกไม่ชอบยาวๆเอาสั้นๆไปเลย เป็นอีกแนวหนึ่งนะครับ เหนื่อยใจกับการทำนะ คนมาก หลายประเภท ถ้าลงแล้วคนดูเยอะมีคอมเมนต์เยอะมันก็น่ามีกำลังใจลงครับแต่ว่านี่ลง เงียบหายเงียบหายเหมือน กรอกน้ำใส่ทะเลทรายนะหายหายหาย โอเคนะครับใครที่อยากจะ สมัครรายเดือนก็ใต้คลิปวิดีโอนะครับ รายปีก็แอดไลน์ที่ เศรษฐีพันล้าน111นะครับ SETTEEPUNLAAN 111ครับ เดี๋ยวลงบนเสร็จอีกหนึ่งสูตรก็จะไปลงสูตรล่างนะครับ พอลงสูตรล่างเสร็จแล้วก็มาสรุปครั้งสุดท้าย ใครที่อยากจะสมัครรายเดือนก็สมัครได้ตอนนี้ครับ เดี๋ยวจะทยอยสรุปข้อมูลได้แล้ว ตอนนี้รายปีเรียบร้อยแล้วครับ รางวัลที่1ก็สรุปแล้ว โอเคนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี กดติดตามไว้เลยครับ กดติดตามไม่เสียตังค์ฟรี ติดตามข้อมูลได้ฟรี